สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีกล่าวในการประชุมใหญ่สาขาพรรคไทยภักดีประจำจังหวัดขอนแก่นว่าการยกเครื่องประเทศไทยเป็นนโยบายหลักที่พรรคศึกษาและเตรียมการมาอย่างยาวนานเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศให้พ้นจากวงจรนักการเมืองโกงกินพร้อมย้ำว่าต้องเอาน้ำดีไล่น้ำเสียในสภาเพื่อคืนศรัทธาให้กับประชาชน นายแพทย์วรงค์ระบุว่าประเทศไทยผ่านการเลือกตั้งมาแล้วหลายครั้งแต่ประชาชนยังคงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบากเพราะปัญหาการคอร์รัปชันฝังรากลึกนักการเมืองจำนวนมากนำประชาชนมาอ้างเพื่อผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญทั้งที่สิ่งที่ประชาชนต้องการจริงๆคือการแก้ไขปัญหาปากท้องไม่ใช่การเมืองเรื่องอำนาจพร้อมตั้งคำถามถึงรัฐบาลว่าทำไมต้องผลักภาระการตัดสินใจเรื่อง MOU 43 และ MOU 44 ไปให้ประชาชนทำประชามติทั้งที่ควรเป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ประธานพรรคไทยภักดีกล่าวต่อว่าหัวใจสำคัญของการสร้างชีวิตที่ดีคือการจัดการคอร์รัปชันอย่างเด็ดขาดพรรคไทยภักดีมีนโยบายชัดเจนว่าคดีทุจริตของนักการเมืองต้องไม่ได้รับสิทธิอภัยโทษและหากโกงงบประมาณตั้งแต่100ล้านบาทขึ้นไปต้องมีโทษประหารชีวิตเพื่อยุติวัฒนธรรมการโกงชาติที่ไม่เคยหมดสิ้น ด้านนโยบายเศรษฐกิจนายแพทย์วรงค์เสนอแนวทางแก้ปัญหาหนี้สินชาวนาโดยนำระบบแบ่งผลประโยชน์แบบอ้อยและน้ำตาลมาประยุกต์ใช้กับการซื้อขายข้าวให้ผลตอบแทนกลับคืนถึงมือเกษตรกรโดยตรงพร้อมตั้งเป้าราคาข้าวเปลือกข้าวหอมมะลิที่ตันละ 15,000 บาทและข้าวเปลือกเจ้าที่ตันละ 10,000 บาท นอกจากนี้ยังเสนอให้ตัดงบประมาณหลายหมื่นล้านบาทที่ใช้ทำประชามติมาช่วยดูแลผู้สูงอายุเพิ่มเงินสวัสดิการเดือนละ 1,000 บาทและจัดซื้อแพมเพิร์สให้ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงฟรีตลอดชีวิต นายแพทย์วรงค์ทิ้งท้ายด้วยว่าอย่าให้คนโกงมาปราบโกงพร้อมเรียกร้องให้ประชาชนร่วมกับพรรคไทยภักดียกเครื่องประเทศไทยเพื่อคืนความยุติธรรมและศักดิ์ศรีให้คนไทยทุกคน